ครับก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง style fadd นะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาวิ่งแพนด้านะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ ระยะทางนะครับของ foodpanda นะครับว่าวิ่งรับส่งไกล จริงไหม เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา บอกมาถามนะคะว่าแพนด้าวิ่งไกลจริงไหม แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆบางคนเขาก็บอกว่า ไปวิ่งค่ายอื่นเพราะว่าแพนด้าเนี่ย รับส่งเป็น10 กิโลเลย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ทำคอนเทนต์ให้ดูแล้วกันว่าที่เขาพูดว่ารับส่งเป็น10 กิโลเนี่ยจริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ตั้งแต่ออเดอร์แรกเลยนะคะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ แล้วก็ วันนี้ผมเลือกลงกะไว้ตั้งแต่ 8:30 นะครับ ถึง บ่ายไม่ใช่บ่ายสิ 11:15 นะครับ ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ระยะทางจะไกลไหมจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ผมอาจจะวิ่งได้ไม่ครบ3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมี ธุระนะครับ ก็ ยังไงก็จะวิ่งให้ได้นานที่สุดแล้วกัน เดี๋ยวก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะวิ่งได้สักกี่ตัวนะครับ โอเคครับ ครับก็โอเคครับ ก็ได้ออเดอร์แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าระยะทางไปรับนะครับ จากตรงที่ผมอยู่นะครับ ถึงร้านใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็กดตรงแผนที่นะครับปึ๊บ เรามาดูกันเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
อันนี้ใช้ระยะเวลา1 นาทีนะครับ ระยะทาง130 เมตรนะครับ โอเค แต่ผมรู้ร้านแล้วแหละ เดี๋ยวอันนี้ผมเปิดให้ดูเฉยๆว่าระยะทาง ใช้เท่าไหร่นะครับ ตรงนะครับ เราวิ่งเส้นนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจากร้านไปหาลูกค้านะครับ โอเคครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็น ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อันนี้คือจากร้านไปหาลูกค้านะครับ ออเดอร์แรกนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
นี่ครับ เป็นไงครับ15 นาทีนะครับ 9.9 กิโลนะครับ อันนี้คือจากร้านไปหาลูกค้านะครับ เดี๋ยวดูระยะทางก่อนนะครับว่าตรงไหม นี่ครับเป็นไงครับ ตรงนะครับ โอเคครับ ครับก็ จบออเดอร์แรกไปนะครับก็ไป จากร้านไปหา ลูกค้าก็ใช้ระยะทาง 9.9 กิโลนะครับออเดอร์แรก แล้วก็จากตรงที่ผมอยู่นะครับไปหาร้านนะครับก็ใช้ระยะเวลา ใช้ ระยะทางนะครับ130 เมตรนะครับก็รวมกันออเดอร์เมื่อกี้นะครับออเดอร์แรกนะครับก็ใช้ระยะทางรวมทั้งหมดนะครับไปส่งหาลูกค้าจนจบงานนะครับก็ 10.03 กิโลเมตรนะครับก็ ออเดอร์แรกนะครับก็ได้ค่าส่งมา 24 บาท 95 สตางค์นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูออเดอร์ตัวต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็มาได้ออเดอร์ที่2นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูระยะทางกันนะครับ จากตรงที่ผมอยู่นะครับ ไปหาร้านค้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจากร้านไปหาลูกค้ากันต่อนะครับ ครับก็ ออเดอร์นี้นะครับก็จากร้านมาหาลูกค้านะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ครับกดเข้ามาปุ๊บ จากร้านไปหาลูกค้านะครับแต่ อันนี้ผมดูใน map แล้ว map มันพาอ้อมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูระยะทางจริงนะครับว่า วิ่งจริงๆออเดอร์นี้นะครับจากตรงที่ผมอยู่นะครับไปหาลูกค้านะครับเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับก็โอเคนะครับก็ออเดอร์นี้ก็จบไปแล้วนะครับออเดอร์ที่2ก็มาดูระยะทางจริงนะครับที่ผมวิ่งมานะครับจาก ที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับมาหา ส่งลูกค้าออเดอร์ที่2นะครับก็จบไปที่ 4.3 กิโลเมตรนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าจบออเดอร์นี้ผมวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโลนะครับโอเคครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์ที่3แล้วนะครับมาดูนะครับระยะทางเราใช้ ระยะทางเท่าไหร่นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
อ๋ออยู่หมู่บ้านเลิศมณีนะครับ อยู่หมู่บ้านเลิศมณีครับโอเคครับเดี๋ยว ดูระยะทางนี้ map มันพา ให้พายูเทิร์นนะครับแต่จริงๆมันก็ข้ามได้แหละครับมันเป็น2เลนนะครับ ก็ไม่มีใครคงยูเทิร์นนะครับเส้นนี้ ก็ map มันก็บอกตามมาสัญลักษณ์จราจรนะครับ มันก็ให้ยูเทิร์นนะครับแต่ผมเชื่อครับไม่มีใครยูเทิร์นหรอกครับ มันไม่ได้มีเกาะกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูระยะทางกันนะครับ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ก็ระยะทางนะก็ประมาณ280 เมตรนะครับพอเลี้ยวกลับมาแล้วนะครับก็ จากที่ผมอยู่ไปหา ร้านค้านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดู
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตอนร้านไปหาลูกค้านะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูจากร้านไปหาลูกค้านะครับใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข 3079 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3079
ก็เดี๋ยว แบบมันก็ชอบพาอ้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูระยะทางจริงนะ ผมขี่ออกไปตรงหน้าปากซอยก่อน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3079
ก็ รอแบบ ระยะทางจริงนะครับก็จะเหลือ 3.4 กิโลนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูออเดอร์ตัวต่อไปนะครับ ครับก็ จบไปแล้วนะครับ3ออเดอร์นะครับก็เดี๋ยวผมก็สรุปให้ดูแล้วกันว่า ออเดอร์หนึ่งนะครับได้ ตังค์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะทางที่ใช้วิ่งนะครับ วิ่งไปเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ เป็นการวิ่งfoodpanda ให้ดูแล้วกันว่ามันวิ่งไกลจริงไหมนะครับเหมือนที่เพื่อนๆพี่ๆบอกนะครับก็ผมก็ยังไม่เคย ก็แค่รู้สึกนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองจับลองอะไรอย่างจริงจังนะครับก็มีวันนี้นะครับได้ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็เลย มาดูกันว่า เนี่ยวิ่งเท่านี้แล้ว ได้เงินเท่านี้มันคุ้มไหมนะครับก็ โอเคครับก็เดี๋ยวผมก็จะ ตัดคลิปแล้วก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวขอผมวิ่งงานก่อนนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้คลิปผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี่เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ใครต้องการให้รีวิวหรือ คอมเมนต์เรื่องอะไรก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะอัดคลิป แล้วก็ มาลงให้นะครับเพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนนะครับเกี่ยวกับ Food Delivery นะครับ ก็มีเวลาก็จะมาถ่ายให้นะครับ